สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ออกไปเอาซี่โครงไก่ฟรีจากงวดนี้กลับไปเอาฟรีไม่ได้ให้เงินเขานะคะงวดนี้ อันนี้ซี่โครงจอยก็จะทำไอ้นี่ทุกคน ทำไอ้อะไรนะ ต้มจับฉ่ายวันนี้ เพื่อนๆคงจะบอกว่ากินแต่โครงไก่ไม่เบื่อเหรอ คือลูกสาวอยากกินจ้ะนะลูกสาวอยากกินนางชอบ มันมันกินง่ายเนื้อมันไม่ได้เยอะ เหมือนไก่หน้าอกไก่ไงทุกคน มันกินง่ายกว่ากัน แต่ว่าซี่โครงไก่ที่นี่ อย่างเพื่อนๆบอกว่าซี่โครงไก่เนื้อเยอะมากเลย เนื้อเยอะ เนื้อเนื้อติดเยอะแต่ฝรั่งเขาแล่ไม่ค่อยเป็นไง ตัวก็เลยแบบว่าได้กำไรคือเนื้อเยอะมากเลยนะไม่ได้กำไรหรอกคือให้ฟรีบางบางทีถ้าเขาให้บ่อยๆจอยก็เหมือนอาทิตย์ถัดไปอย่างเงี้ยจอยก็ให้เงินเขาอย่างเงี้ยเพื่อนๆเหมือนกับว่า ค่าสินน้ำใจอะไรเงี้ยอย่างที่บอกบอกไปจ้ะนะแต่งวดนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันเนี่ย ซี่โครงไก่ทั้งปีกนะทั้งข้อทั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังจอยจะทำน้ำยา น้ำยาไก่เนาะแล้วก็ใส่ข้อแทนไอ้ตีนไก่เนาะแล้วมันก็จะมีปีกปีกด้วยจอยก็จะใส่ปีก เราจะไปซื้อไอ้นี่แต่ของหวาน มันจะเป็นขนมปังนะเพื่อนๆนะเขาจะเรียกอะไรเนี่ย bread pudding อะจ้ะนะ มันเขาทำจาก ขนมปังทาเนย แล้วก็มีคุงมีครีมมีไอ้ลูกเกรดอะจ้ะนะ อร่อยจะชอบมันไม่ค่อยหวานมากทุกคน ซื้อยากานิสกอนมาด้วยจ้ะต้องต้องซื้อไว้ เดี๋ยวไปทุ่งไปเที่ยวอย่างเงี้ย ยาไม่มีซวยเลย แล้วก็ซื้อ pork pie ก็อุดหนุนเพื่อนอันนี้ห้าปอนด์นะสามก้อนห้าปอนด์กว่า pork pie จ้ะนี่ pork pie จะเป็นอย่างนี้นะคะ pork pie ของอังกฤษ ประเทศอื่นจอยไม่รู้เนาะจอยไม่เคยไป ไม่ได้เคยไปเที่ยวประเทศแถบยุโรปจอยเลยไม่รู้ว่าเขามีแบบนี้หรือเปล่าเนาะถ้าใครอยู่ต่างประเทศแถบยุโรปก็บอกด้วยจ้ะเนาะอันนี้คือ pork pie จ้ะ ของอังกฤษเนาะ ประเทศสเปนเขาส่วนใหญ่เขาไม่ได้กินอย่างนี้ไงทุกคน ประเทศสเปนที่จอยไปมัน เขาไม่ได้กินอย่างนี้เลยไม่เห็นหรือว่าจอยเดินไปแบบ ไม่ทั่วหรือเปล่า ซื้อถั่วงอกมาหนึ่งถุง องุ่นหนึ่งกล่องจ้ะซื้ออะไรไม่เยอะหรอกเพื่อนๆเดินไปเอาโครงไก่นี่แหละก็เลยตะเลิดไป กาแฟแบบถูกจ้ะประมาณเกือบสองปอนด์ น้ำยาทำให้ให้หอมๆในบ้าน เช็ดตรงเช็ดโต๊ะอย่างนี้มันหอมจ้ะนะอย่างเงี้ย ดับกลิ่นที่อาหารเราได้ แล้วก็คะน้าฝรั่งจ้ะนี่ ยามที่จอยทำข้าวขาหมูทำขาหมูต้มเค็มจอยก็จะใช้ไอ้นี่แหละนะทุกคนนะ ใช้คะน้าของเขานี่แหละทำอร่อยแล้วบางทีก็ผัดซีอิ๊วซีอิ๊วก็ใช้ใช้ตัวนี้จ้ะเนี่ย เขาเรียกอะไรแหละ green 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 สักอย่าง green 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 นี้สักอย่างนี้แหละ <laughs> อ่านอ่านไม่ออกก็ green green ใหญ่เลย นะคะ จอยก็เอาผักออกมาจากผักอย่างนี้จอยก็จะใส่ต้มจับฉ่ายเป็นมีผักอะไรในตู้เย็นก็จะเอาผสมกัน โทษทีเด้อเสียงดังปังปังเลย เราก็จะล้างซี่โครงไก่จ้ะเนี่ย นึกอัน <laughs> ปีกร่วงอีก นี่ปีกอย่างเงี้ย นี่ปีกนี่เห็นไหมทุกคนเนื้อเขาเยอะมากเลย ต้มเราจะต้มให้หมดนี่แหละจ้ะ อันนี้ไอ้ตรงก้นมันบั้นท้ายนาลี นี่ซี่โครงเขา เพื่อนๆก็คงจะถามเนาะ ทำทำหมดน่าจะกินหมดเหรอหมดจ้า มีคนช่วยกินอย่างเงี้ยหมดอยู่จ้ะ ลูกสาวช่วยกินอย่างเงี้ยจ้ะ พอต้มไปแล้วมันก็จะเปื่อยไงทุกคน บั้นท้ายนาลีอาจจะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ แต่จอยจะหั่นเอาแต่ตรง หนังเขาเอาไว้ทอดเพื่อนๆบั้นท้ายนาลีนี่คือ มันจะมี หนังเยอะ สะสมเอาไว้ทอดจ้ะจอยชอบกินไอ้หนังไก่ทอด อย่างที่เพื่อนๆบอกว่ากินเยอะก็ไม่ดีจ้ะมันก็ไม่ดีทุกอย่างอะจ้ะนะ จะเป็นผักเป็นอะไรกินเยอะๆมันก็ไม่ดี แป้งข้าวทุกอย่างเลยจ้ะ ทำให้ลูกเพราะว่าลูกก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยทุกคนน้องน้องแอนไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารกินเองอะนะช่วงนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้จอยก็ตกใจนะ เห็นบอกแม่ฉันจะออกไปข้างนอกนะประมาณสองทุ่มกว่า ฉันจะไปรับอ่า แฟนเขาอะนะ ก็บอกอ้าว เป็นอะไรเราถึงไปรับ แฟนโทรมาเมื่อคืน แฟนน้องแอนนะโทรมาบอกว่าให้น้องแอนไปรับ จอยบอกอ้าวเขาก็ขับรถไปทำงานทำไมให้ไปรับเดี๋ยว ค่ำๆอย่างนี้ นางเกิดอุบัติเหตุนะครับรถชนเขา ชนรถเขาไม่ได้ชนคนนะชนรถเขาเพราะว่ามันมืดเพื่อนๆตอนขับรถอะนะ มันมันมืดใช่ไหมล่ะ ทีเนี้ย ไอคนที่ไอคนที่ว่าเขาแฟนน้องแอนไปชนอะ เขาคือเขาเปิดประตูเขาไม่ดูหน้าดูหลังอะเพื่อนๆว่ามีรถไหมคือไม่มองไม่มองไอ้ดูกระจกอะนะว่ามีรถมาไหมเงี้ย คือฝรั่งที่นี่นะจะเป็นอย่างนี้นะจอดปุ๊บ มันก็จะออกก็ออกเลยไม่ดูหน้าดูหลังอาจจะเปิดประตูปุ๊บทีเนี้ย แฟนน้องแอนก็ขับรถมาก็เขาก็เลยชนไอ้ตรงประตูอะจ้ะนะชนประตูตรงทางคนที่แบบ คนคนเปิดออกอะนะไม่ได้ชนคนเนาะอันนี้ชนชนแค่ตัวรถ ทีนี้รถก็เลยพังจ้ะรถทั้งรถคู่กรณี แล้วก็รถแฟนน้องแอนนั่นแหละ ก็เลย โทรให้น้องแอนมารับแล้วนางก็โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุเป็นพ่อนางนะพ่อนางเป็นโรค โรคซึมเศร้าด้วยเนาะแฟนน้องแอนก็เป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่าไม่ใช่ขั้นรุนแรงอะ โทษตัวเอง ว่าเป็นเพ่อตัวเองอะไรเงี้ย ทีนี้แอนดี้บอกแอนดี้ก็พูด กับลูกสาวบอกว่า ก็บอกเขามันเกิดอุบัติเหตุมันไม่มีใครที่จะจะจะตั้งใจให้มันเกิดหรอก แล้วเราไม่เราไม่ได้กินเหล้าค่ะ แล้วขับรถเนาะเพื่อนๆเนาะเราไม่ได้กินเหล้าแล้วขับรถเราเราเลิกงาน เนาะเลิกงานปุ๊บก็ขับรถกลับบ้าน แล้วอังกฤษอ่ะมันมืดตั้งแต่สี่สามโมงกว่าๆเดี๋ยวนี้นะมันก็มืดแล้วทุกคน ทีเนี้ย มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุบ่อยไง แต่แต่แอนดี้ก็บอกว่าบอกบอกบอกแฟนเธอว่าอย่างนี้มัน อุบัติเหตุมันสามารถเกิดได้ทุกที่แหละ แล้วเราไม่ได้ตั้งใจหนึ่งเราไม่ได้ดื่ม ดื่มเมาแล้วขับ แล้วเราก็ไม่ได้ไปไปชนคนอะชนแค่ประตูตรงที่ว่า ทางมันแคบๆเนาะ แล้วทีเนี้ย คนที่มันจะเปิดออกมาเงี้ยมันรีบๆจะเปิดออกมาเงี้ยมันก็เปิดมามันไม่มองไงมันไม่มอง กระจกกระจกข้างกระจกอะไรมันไม่มองเนาะ มันก็ คนขับมาเขาก็ชนเอา มันจะเบรกทันยังไงล่ะเพื่อนๆกระชั้นชิดอะถ้าถ้าว่าคนเขาขับมาแล้วอะมันก็ชนดิ นั่นแหละ อันนี้ก็เลยบอกว่าที่ลูกเขยบอกไอ้แอนอะน้องแอนอะให้บอกแฟนว่าไม่ต้องไอ้นั่น เพราะว่าอุบัติเหตุอะมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ คนเราถึงเราจะขับดีขนาดไหน แต่ถ้า คนอื่นเขาไม่เขาเขาแบบว่าสับเพร่ามันก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ยจ้ะนะ พี่แอนดี้ก็บอก บอกลูกให้บอก แฟนเขาไม่ต้องไม่ต้องไอ้นั่นมาก ไม่ต้องไปโทษตัวเอง อืม บอกกันเยอะ แต่นางก็โทษตัวเองนั่นแหละ ทำงานนะทำงานหกวันต่ออาทิตย์อะ ช่วงคริสต์มาสนะมันมันไอ้นี่เพื่อนๆมันยุ่ง แฟนน้องเองก็เลยขับทำงาน เยอะจ้ะทำงานส่งของเขาทำงานขับรถส่งของนะ บริษัทที่อังกฤษนี่แหละ เลิกงานไงเลิกงานสอง สองทุ่มเงี้ย ทีนี้น้องแอนก็เลยต้องแบบว่าต้องไปรับไปส่งเขา ไม่ได้ไปไปส่งหรอกไปรับอย่างเดียวไปรับตอนที่เขาเลิกงาน ก็อาจแม่เพราะว่าเมื่อคืนเขานอนบ้านแม่เขามั้ง ฝั่งแฟนน้องแอนอะ ก็เลยแบบว่าแม่ต้องไปส่งที่ทำงานนะจ๊ะทุกคน จนกว่ารถจะซ่อมเสร็จ แถวในหมู่บ้านจอยเนี่ยก็ก็มีอุบัติเหตุอย่างเงี้ยเยอะแต่ทุกคนนะ มันนึกจะจะจอดมันจอดพอมันไม่ดูหน้าดูหลังว่ารถคันไหนมาเงี้ยบางคนเขาก็ขับตาม limit ของเขาแล้วแหละมันก็ชน มันก็เกิดขึ้นได้ แต่แค่ว่าเรา เราก็บอกกับน้องแอนก็บอกว่าดีที่ว่าไม่ได้ไปชนคนนะชนแค่ ไอ้นี่แล้วเรามันเราต่างคนก็ต่างไอ้นี่ด้วย ไอ้คนนั้นมันก็เปิดมาก็ไม่ดูไอ้เราก็ขับรถไปตาม ตามตามที่ว่าเราขับอยู่แล้วเราไม่ได้ speed อะไรเนาะในหมู่บ้านมันก็ speed ไม่ได้ทุกคน แต่หมู่บ้านที่อังกฤษอ่ะมันจอดรถมั่ว นี่ในหมู่บ้านจอยนี่เหมือนกันมันอยากจะจอดตรงไหนก็จอดมันจะจะเปิดประตูกระโดด มันจะเปิดประตูแล้วก็กระโดดลงจากรถวิ่งไปซื้อพวกของกินอย่างเงี้ยเหมือนมักง่ายอะนะเพื่อนๆอืม อุบัติเหตุนะ ทำอย่างนี้แหละจ้ะ คะน้าฝรั่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันมันไม่มีลำต้นนะมันเป็นโกโก้อะแต่อร่อยผัดแล้วก็อร่อยสมัยก่อนจอยมาเนาะจอยอยากจะกินไอ้คะน้าฝรั่งจอยก็ใช้ไอ้นี่แหละ ผัด ใส่ข้าวผัดผัดใส่ข้าวผัดอย่างเงี้ย สามีจอยก็ไม่กินนะคะทุกคน สามีจอยก็ไม่กินเมนูเนี่ยเมนู กระดูกไก่ผัดอย่างเงี้ยเขาไม่กินจ้ะ จอยถึงบะไอ้ซื้อไอ้สองสิบโลให้เขาอะ ก็เลยมานั่ง มานั่งที่ไหนยืนเล่าเรื่องแฟนน้องแอนให้ฟังว่าเกิดอุบัติเหตุจ้ะคนปลอดภัยนะคะ
นั่นแหละจ้ะจอยก็เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันจ้ะ อุอุบัติเหตุมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่นะทุกคนเนาะมันไม่เลือกสถานที่มันไม่เลือกเวลาจ้ะทุกคนยามมันจะเกิดมันก็เกิดอะจ้ะแต่โชคดีอย่างที่บอกนะเนาะมันไม่ได้ไปชนคน มันชนแค่ประตูที่เขาเปิดออกมาจ้ะทุกคน แถบที่จอยอยู่อย่างที่บอกเนาะ มันจะเป็นทางแคบๆแล้วทีเนี้ยคนเขา เหมือนว่าจอดซื้อคงซื้อของอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาจะไม่ค่อยดูอะคือจะรีบลงมาอย่างเดียวแต่ไม่ดูว่าจะมีรถคันคันหลังตามมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ เกิดขึ้นบ่อยจ้ะที่หมู่บ้านที่จอยอาศัยอยู่นี่เห็นบ่อย นี่จะหน้าตาแกงจับฉ่ายก็ประมาณนี้ใส่ผักเท่าที่ว่ามีในตู้เย็นนั่นแหละจ้ะ ซี่โครงไก่ก็ไอ้นี่แล้วนะทุกคนนะกำลังนุ่มจ้ะน้องแอนนี่ชอบนั่งแทะจอยก็ชอบนั่งแทะบางทีไม่ต้องมีข้าวอะจ้ะ แค่ต้มอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งกินอะโอ้สุดยอดเข้ากับบรรยากาศมากเลยจ้ะทุกคนจอยทำง่ายๆนะทุกคนนะมีอะไรก็ใส่ลงไปจ้ะมันไม่ได้แบบว่าสูตรแบบโบโบราณโบราณนะทุกคนนะมันสูตรสมัยใหม่ก็จะสไตล์อย่างเงี้ยแหละจ้ะทุกคน
สุกแล้วจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย